ต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel ทูเจ ฟาร์มนะครับ อ่ะมื้อนี้จะพามาชมนะครับ หนึ่งแม่ท้องกับสองแม่สาวนะครับ <laughs> นี่นะครับก็แดดกำลังออกนะครับ เริ่มฮ้อนแดดแน่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งแม่ท้องนะครับ เดี๋ยวเขาจะพามาชมหนึ่งแม่ท้องก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ท้องนะครับ
Okay.
ท้อง ครั้งที่สองนะครับ เคยผ่านลูกแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ประกันท้องนะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นงัว ท้องที่สองนะครับผ่านลูกแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวพาดูแข้งขานะครับ แข้งขาคอคือเล็บสวยนะครับ เล็บ เล็บสวยนะครับ เล็บหนาก็สวยนะครับ เล็บหนาสวย นี่นะครับหน้าตานะครับ ส่วนสูงนะครับประมาณร้อยสี่สิบบวกลบนะครับร้อยสี่สิบบวกลบ สีจะเป็นสีเหลืองออกเหลี่ยมๆนะครับ เหลืองออกเหลี่ยมๆออก ข้างหลังก็จะออกแดงๆแน่นะครับนี่นะครับ หน้าตาหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นงัวเครื่องดำนะครับ งัวเครื่องดำ ลำตัวกะค่อนข้างพอดี <laughs> ค่อนข้างพอดีนะครับ เงาหางกันใหญ่นะครับ เงาหางใหญ่ เดี๋ยวดูนมนะครับนม นมนี่ <laughs> ขี่ขี่ตกใส่อ่านะครับ นมสีเต้านะครับ นมสีเต้านะครับ พาชมเลยนะครับ นมนั่งเลยสีเต้าแล้วนะครับ เนื้อหนังกะนี่นะครับ ดูเอาเลยนะครับ กะหนังหนาพอสมควรนะครับ นี่คือหน้าตานี่นะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะมาบอกว่างัวแม่ตัวนี้ท้องตัวใดนะครับ เดี๋ยวเอาใบสมขึ้นมาให้ดูเลยนะครับกับตัวท้องแล้วมือเศร้านะครับ แม่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เจ้าไมเคิลนะครับ เอช เค สี่ศูนย์เก้านะครับไมเคิล เอช เค สี่ศูนย์เก้านะครับ ตัวนี้ ของไมเคิลนี่นะครับรายละเอียดนะครับ รายละเอียดนี่นะครับ รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า นี่ก็คือเบอร์เบอร์โทรของคุณหมอนะครับ เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดข้างล่างนะครับ ตัวนี้ วันที่ผสมนะครับ ยี่สิบห้าเมษายนหกสี่นะครับก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาสี่เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป ตรวจท้องให้ดูนะครับเดี๋ยวเขาไปดูกันเลย แม่ท้อง สี่เดือน ผสม ยี่สิบห้าเมษายนนะครับ ผ่านมาสี่เดือน วันนี้ตรวจท้อง วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิงหาอ่านี่ครับ
แล้วเห็นกระดูกนิดๆนะ
อ่าคุณหมอตรวจท้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์นาะครับเนาะ
Okay.
ไมเคิล เอช เค สี่ศูนย์เก้าครับ ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ประกันท้องครับ
แล้ว กันทองครับ
อ่า
แล้วไป
ชมคลิปตรวจท้องแล้วนะครับเดี๋ยวพามาเบิง ฟังด้านนี้นะครับนี่นะครับ เป็นงัวเครื่องดำนะครับ เครื่องดำรับประกันตำหนิทุกอย่างรับประกันท้องนะครับแม่นี่นะครับ นี่นะครับกับมีแค่รอยรอยแผลนิดเดียวเท่านี้นะครับรอยแผล เป็นแผลหายนะครับนี่นะครับเงาหางกันใหญ่นะครับ ท้องสี่เดือนรับประกันตำหนินะครับเป็นงัวเครื่องดำนะครับแข้งขาดีนะครับ นี่นะครับเล็บเล็บนะครับ เล็บสวยนะครับ เล็บสวยเล็บหนานะครับตัวนี้เล็บหนาส่วนนี้ก็เป็นเล็บหลังนะครับ นี่นะครับ สี่เดือนนะครับหกหมื่นห้าพันบาทนะครับถ้าสนใจก็ จังโทรมาติดต่อมาต่อราคาเอานะครับหลังคลิปนะครับนี่นะครับถ่ายคลิปหรือโทรมาหาเบอร์ผมก็ได้นะครับก็มามาต่อราคาเอานะครับสำหรับแม่นี่ก็ลองไปคิดเบิ้งนะครับว่าสมเงินสมราคาบ่นะครับสำหรับแม่ท้องเปิดราคาไว้หกหานะครับ
Okay.
อ่ะมาแม่ที่สองนะครับอาเทียนี่ แม่นี่เป็นแม่สาวนะครับอายุประมาณ สิบห้าสิบหกเดือนนะครับประมาณนี้นะครับเป็นแม่สาว นี่นะครับ ปอดดีนะครับเรียบเนียนนะครับ สูงนะครับสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบนะครับความสูงนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบ หลังนะครับหลังแดงแห้งนะครับ นี่ครับให้ดูหลังด้วย นี่นะครับ อ้วนอ่องป่องนะครับ เดี๋ยวพาดู เล็บเล็บนะครับแข้งขา นี่นะครับบันท้ายนะครับบันท้ายจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ บันท้ายจะประมาณนี้ เล็บนะครับเล็บ เล็บสวยนะครับ เล็บหนา นี่นะครับเล็บคู่หน้าคู่หลังสวยนะครับหน้าตากับประมาณนี้ใหญ่ๆนะครับเป็นลูกบามันนะครับ ลูกว่าบามันนี่นะครับสีแดง สีแดงแสด <laughs> แดงแสดแห้งนะครับสำหรับแม่สาวแม่นี่นะครับ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบนะครับตัวนี้แข้งขาดีนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเดี๋ยวดูนมสักก่อนนมสีเต่าบ่ นมนมนะครับนมนมนมเบิ่งเอาสีเต่านะครับ นมสีเต่าบ่ขาดบ่เกินนะครับ สำหรับแม่สาวแม่นี่นะครับเดี๋ยวผมพาถอยให้ดูเลย สำหรับแม่สาวแม่นี่เป็นงัวของพ่อผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าถ้าสนใจก็จังโทรติดต่อเบอร์พ่อผมไปด้วยนะครับสำหรับแม่สาวสองแม่นี่แต่ว่าถ้าแม่ม่านแม่ท้องนะครับจึงติดต่อมาหาผมนะครับเพราะว่าเป็นงัวของผมนะครับ ตัวนี้งัวของพ่อผมนะครับเพิ่นบอกราคาผมไว้นะครับ เปิดไว้ เจ็ดหมื่นบาทนะครับสามารถต่อรองได้เด้อตัวนี้ <laughs> นะครับใครอยากต่อรองเดี๋ยวโทรไปหาเบอร์พ่อผมนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ แดงแจ๊เลยนะครับ ดูทั้งขางทั้งเคิงนะครับขางเคิงดีเบิดนะครับ นี่นะครับ สีดีนะครับเรียบเนียนนะครับบ่มีรอยแผลนะครับหนานะครับ หนาสั้นเทเลอยู่นี่นะครับอ่ะ เดี๋ยวจะว่าช้านะครับตัวนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นก็ลองไปคิดเบิ้งนะครับว่าสมเงินสมราคาบ่นะครับเดี๋ยวถ้าชอบก็จังโทรไปหาพ่อผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิมเบอร์ แม่สาวคู่นี้ไว้หลังจากผมพาชมจบแล้วก็จะทิมเบอร์แม่ทองนี่ให้ติดต่อมาหาผมหลังจาก ชมจบเหมือนกันนะครับ แม่สาวตัวที่สองนะครับเป็นน้องนะครับอายุก็ ประมาณ ไล่เลี่ยกันนะครับประมาณไล่เลี่ยกันเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวสิได้เฮ็ดเข้าใหม่นะครับเข้าเพิ่น รุดแล้วนะครับ สนตะไคร้รุดแล้วนี่นะครับ ตัวนี้จะดูพร้อมพร้อมกลัวนะครับ นี่นะครับเป็นงัวเป็นงัวเครื่องดำนะครับงัวเครื่องดำ นี่นะครับ งัวเครื่องดำก็มีจุดเล็กหน่อยนะครับ นี่ แน่กวนกันระบาดเทียนี่อ่ะนะครับเดี๋ยวเป่ารีวิวเลยนะครับเสียงเริ่มแหบแล้ว นมนะครับนมซีเต้านะครับนมซีเต้าอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ ประกันนมซีเต้านะครับประกันตำนี้อ่ะนะครับนี่ครับเน้น ไงไง ไงไงก้นก้นโตดดากไงนี่นะครับ เล็บนะครับเล็บเท้าดีข้อดีขาดีนะครับ ข้อดีขาดีนี่นะครับ ข้อหนาขาหนานะครับนี่นะครับดูเล็บนะครับ ดูต่างข้อหน้าตานะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่สะดือนะครับ นุ่มนุ่มสีเต่าอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวดูขางนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นขางขวาเด้อตัวนี้ขางขวา เดี๋ยวพาไปดู ขางซ้ายนะครับใหญ่มาเบิ่งขางซ้ายนะ ดีนะครับขาง หางหางกะ เงาหางกะ เงาหางกลมนะครับนี่นะครับ เงาหางกลม นี่นะครับ บันทายใหญ่ทั้งสองคู่นะครับส่วนน้องนะครับเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถต่อรองได้นะครับตัวนี้ต่อรองได้คุยราคากันได้นะครับ แม่นี่นะครับสำหรับครูแม่สาวของพ่อผม แม่นี่เปิดราคาไว้เจ็ดหมื่น แม่นี่เปิดไว้หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์พ่อผมนะครับก็ ลองติดต่อสอบถามเพิ่นได้นะครับหรือสามารถไปต่อรองราคากันได้นะครับสำหรับงัวแม่คู่นี้นะครับแล้วก็งัวแม่ม่านนะครับ เจ้าไมเคิลนะครับ เอช เค สี่ศูนย์เก้า นี่ครับหลอดครบนะครับเป็นเบอร์ของผมเองนะครับเปิดราคาไป หกหมื่นห้าพัน นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อได้อีกนะครับนี่นะครับผู้ใดสนใจนะครับก็จังติดต่อสอบถามนะครับมาหาผมนะครับสำหรับแม่ท้องแม่นี่แล้วก็แม่ตัวนี้ก็ติดต่อมาหาพ่อผมนะครับอ่าสำหรับเรื่องราวโดยประมาณมีเพียงเท่านี้นะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ